ค่ะทุกคนสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ชอบทำสีผม แล้วผมเสียผมแห้งนะคะ พี่ใหม่มีตัวช่วยมาบอกนะคะ ทุกคนทำให้เส้นผมของเรามีสภาพที่ดีขึ้น เขาเรียกว่า บำรุงนะคะบำรุงแล้วก็ทำให้ผมของเราไม่แห้งทำให้ผมของเราไม่เสียนะคะ นี่เลยนะคะแชมพู โฟร์ วาย แอล สูตรใบหมี่นะคะพี่ใหม่เป็นคนที่ชอบทำสีผมใช่ไหมคะ ก็จะใช้สูตรใบหมี่ เป็นอะไรที่เราใช้แล้วเราหลงรักมากๆนะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหม ไม่เสียเลยนะคะ ทุกคนผมของพี่ใหม่นะคะ เห็นไหมนี่ นี่ สาวๆคนไหนมีปัญหาอยู่ทักมาถามได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราทำจากสมุนไพรไทยแท้นะคะ ทุกคนรับรองว่าใช้แล้วจะติดใจทุกคน ใครที่ได้ใช้ จะมีผลตอบรับว่าดีเลิศแน่นอนนะคะทุกคน